เขาให้คติในใจไว้เยอะมากเลยทำนาเขาให้เหมือนกับนาตัวเอง
แกจะพูดง่ายครับก่อนออกจากบ้านทุกวันคุณเอาข้าวมากินคุณกินข้าวหมดแต่ปุ๊บพอคุณดำนาคุณต้องเอาข้าวสารกรอกหม้อนั้นให้เต็มกลับบ้านทุกวัน
จะคิดวันเดือนปีแล้วก็ที่ว่ากำหนดเกี่ยวแล้วก็ให้คุณพิชาล็อกวันไว้เลย
ใช้ใช้เพราะกันยาจองไปแล้วแล้วยังมกราก็ต้องจองต่อ
เราไม่ต้องไปหาลูกค้าแล้วลูกค้าโทรหาเราอย่างเดียวนัดคิวล่วงหน้า สองถึงสาม เดือนเลยค่ะ
และนั่นคือเสียงล่ำลือถึงเกษตรกรมือหนึ่งรถดำนาคูโบต้าครับเขาไม่ใช่ใครครับคุณปรีชานางแสนเกษตรกรจากอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกครับแต่กว่าที่คุณปรีชาครับจะประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ได้เส้นทางของเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกนะครับแต่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและเคล็ดลับอะไรครับที่ทำให้คุณปรีชาประสบความสำเร็จถ้าอยากทราบคำตอบกันแล้วครับไปพบกับคุณปรีชานางแสนกันได้เลยครับ
สวัสดีครับผมปรีชานางแสนเกษตรกรมือหนึ่งรถดำนาคูโบต้าครับผม
มีโอกาสได้ไปดูงานรถดำนาที่จังหวัดสิงห์บุรีก็เลยไปมองว่า สามารถทำงานได้จริง นะครับก็เลยมานั่งคิดว่า เราจะนำเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ไปมาเผยแพร่ที่บ้านเราอะเพื่อช่วยเหลือกับเกษตรกร ที่ที่ทำนาในแบบวิธีการหว่านเนี่ยมันจะจะดีกว่าไหมอะไรเงี้ยผมก็เลยตัดสินใจ ซื้อรถดำนามานะครับก็เริ่มต้นอาชีพนี้ตั้งแต่ตั้งแต่วันนั้นเลยหลังจากที่เริ่มซื้อรถดำนามาก็มาเช่านาเขานะครับเช่านาเขา ก็ก็หัดทำนาเองโดยการใช้รถนะมาปักดำของตัวเองก่อนให้คนเขา ยอมรับประสิทธิภาพของตัวรถให้ได้ก่อนว่ามันทำงานได้จริงไหมแล้วก็ ต้นทุนมันต่ำจริงกว่านาหว่านจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับการที่เราจะทำให้ลูกแปลงเขายอมรับตรงนี้ได้เราเองต้องเป็นองค์ความรู้ เป็นหลักให้เขาเราต้องแนะนำตั้งแต่เริ่มการเตรียมดินเตรียมแปลงต้องเตรียมแบบไหนซึ่งซึ่งต้องให้มันเข้ากับ step ของรถหรือระบบของรถที่จะทำงานในแปลงนานั้นได้วิธีการของผมก็คือว่าหนึ่งผมจะไม่เลือกว่าไกลหรือใกล้ลูกค้าจะสั่งดำเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยครับขอไร่หนึ่งหรือสองไร่ผมก็ไปไปแล้วก็ผมก็จะบอกกับลูกแปลงช่วยนิดนึงคือช่วยไปประชาสัมพันธ์ คนในหมู่บ้านนะครับเอามาเยอะๆเลยมาช่วยดูรถดำนาหน่อยเราหวังว่าคนที่มาดูรถดำนาวันนั้นอ่ะสิบยี่สิบคนเนี่ยแน่นอนมันต้องมีสักคนหนึ่งที่เขามองเห็นแล้วอยากจะจ้างเราไปดำอีกหมู่บ้านหนึ่งซึ่งซึ่งเขาอาจจะอยู่ไกลจากนั้นไปเราก็ใช้วิธีนี้ครับพอผ่านไปหลังจากที่เราดำแปลงนั้นไปแปลงแรกประมาณสักยี่สิบวันก็มีมีมีโทรศัพท์มาโทรมาสั่ง มาสั่งงานว่าให้ไปดำที่แปลงนี้ ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งก็เลยสามารถที่จะกระจายงานไปได้หลายๆที่ในช่วงเวลาที่ไม่ห่างกันมากนัก ตรงนี้แหละครับก็คือทำให้ลูกค้าใหม่ๆที่ยังไม่เคยสัมผัสกับรถดำก็เริ่มรู้จักรถ อ่าพอเริ่มเริ่มรู้จักรถเรามีเวลาพูดคุยกับเขาให้ข้อมูลกับเขา ก็เป็นความเชื่อมั่นไปในตัวนี่ครับ
ใหม่ๆพี่วิชาก็ตะเวนหาลูกค้า โอ้ไปอ้อนวอนเขาอะไรเขาเขาไม่ยอมดำเลยอ่ะขนาดแถวข้างๆบ้านนี้เขาไม่ยอมดำเลยนะ ไปขอเช่าที่แพงๆอ่ะ เช่านาแพงๆอ่ะเพื่อที่จะทำนาให้ลูกค้าเขาดูติดถนนอ่ะเพื่อให้เห็นกับตาว่ารถดำนาน่ะ ทำอย่างนี้นะได้ดีผลผลิตดีอะไรดี ตอนนี้ก็เลยกระเตื้องขึ้นกระเตื้องขึ้น
ก็ช่วงแรกๆก็ทางบริษัทเองก็ก็มาแนะนำวิธีการใช้รถวิธีการปักดำมาสอนวิธีการทำกล้าให้กับเราเราก็ศึกษาด้วยตัวเองผสมเข้าไปด้วย ก็เลยพอมีประสบการณ์พอสมควรนะฮะก็ต้องแนะนำลูกแปลงตั้งแต่เริ่มขั้นแรกจนถึงว่า ปักดำเสร็จแล้วจะต้องดูแลแปลงยังไงให้ปุ๋ยให้ยาแบบไหนให้น้ำแบบไหน ถึงจะประสบความสำเร็จในการทำนาด้วยวิธีการปักดำโดยการใช้รถดำนาครับ
พี่วิชาก็ถือว่าได้ฟันฝ่าอุปสรรคมามากมายนะฮะ ตัวเองก็ ไม่ได้เป็น ชาวนามาก่อนไม่ได้ทำงานที่คลุกคลีด้านนี้มาก่อนนะฮะแล้วก็ประกอบกับ พื้นที่ที่แกไปปักหลักอยู่ก็เป็นพื้นที่ใหม่ยังไม่มีรถดำนานะฮะชาวนาเองก็ยังไม่มีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับรถดำนาว่าทำงานไปแล้วมันจะได้ผล คุ้มค่าไหมนะครับส่วนใหญ่ชาวนาก็ยังเลือกที่จะทำนาหว่านเหมือนเดิมอยู่นะครับ
หลังจากที่คุณปรีชาครับได้ทดลองทำนาดำของตัวเองจนประสบความสำเร็จแล้วครับก็ทำให้ลูกแปลงครับเห็นถึงความตั้งใจและผลผลิตที่มากกว่าเดิมอย่างชัดเจนครับทำให้ลูกค้าครับสนใจใช้บริการรถดำนาของคุณปรีชากันมากขึ้นครับแต่ปัญหาที่ตามมาก็คือเมื่อลูกค้ามีจำนวนมากขึ้นครับจะสามารถวางแผนการทำงานที่ดีได้ยังไงครับเราไปพบกับวิธีการทำงานแบบมืออาชีพในธุรกิจรถดำนาของคุณปรีชากันเลยดีกว่าครับ
คือมันมันทำให้เรามีขั้นตอนนะครับที่ชัดเจนขึ้นในการที่เราจะวางแผนงานแต่ละวัน อย่างเช้ามาเนี่ยเราเราควรจะต้องทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยฮะคือเช่นถ้าเรื่องของการเพาะกล้าอย่างเงี้ยเช้ามาเนี่ยเราเราก็ต้องมีบันทึกแล้ววันนี้เราจะต้อง ให้ คนงานเราเนี่ยเพาะกล้าเวลากี่โมงนะครับใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วต้องเริ่มเพาะแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยครับเอาข้าวขึ้นตอนไหนอะไรพวกเนี้ยมันเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะ ทำให้เราเกิดความละเอียดขึ้นรอบคอบขึ้นมีงานทุกวันนะครับมีงานทุกวันก็แทบจะไม่ได้พักอ่ะแปดแถวหนึ่งคันนี่ผมตั้งยอดไว้อยู่ที่เดือนหนึ่งฤดูกาลเนี่ยไม่เกินสามเดือนต้องต้องมีงานอย่างน้อย หนึ่งพันสองร้อย ไร่ครับต้องต้องทำให้ได้ตรงนี้แล้วก็ได้มาตลอดปีหนึ่งก็ตั้งยอดไว้ที่ สี่พันถึง สี่พันห้าร้อย ไร่ ทำธุรกิจมานี่ปีที่หกแล้ว มีลูกไร่ลูกนาแทบจะไม่เว้นแต่ละวันเลยเนี่ยผมถือว่า ก็ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ถามว่าสนุกไหมสนุก เพราะวันนี้เราเหนื่อยกลับมาเราก็หายเหนื่อยเราก็มีกำลังใจจะสู้ต่อ กำลังใจที่เราได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกลูกลูกไร่ลูกนาเรา ถ้าเราเช็คข้อมูลว่า เกี่ยวข้าวได้เก้าสิบถังอัพได้ร้อยกว่าถังอัพเนี่ยเราเราถือว่าเรา happy มากเราเรามีความสุขมากกับการทำงานถือว่าเขาลงทุนกับเรา ใช้เทคโนโลยีแบบเนี้ยเข้าไปช่วยเขาเนี่ย เขาประสบความสำเร็จ ได้กำไรมากขึ้น เราก็ดีใจนี่ครับคือคือจุดหลังของผม
พี่ปรีชาเองนี่ก็มี นับว่าเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจสูงคนหนึ่งนะฮะ ก็พยายามพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานงานของตัวเองให้มีคุณภาพสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเพาะกล้าหรือว่าการปักดำนะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่พี่ปรีชามีแล้วดีมากๆก็คือว่าไม่พยายามที่จะเอาเปรียบชาวนานะครับพยายามให้ชาวนาได้ประโยชน์อย่างเช่นเวลาจะไปรับงานของชาวนาเนี่ยก็จะแนะนำว่าต้องเตรียมแปลงยังไงนะครับดำไปแล้วก็ตามไปแนะนำว่าต้องดูแลข้าวหลังปักดำยังไงบ้างนะฮะ ก็ชาวนาส่วนใหญ่ที่มาใช้บริการของพี่วิชาก็ประสบความสำเร็จได้ผลดีอย่างอย่างที่อย่างที่พูดไว้นะฮะก็เป็นที่ยอมรับใน ในหมู่ชาวนาที่มาใช้บริการของพี่วิชานะฮะ ถ้ามองถึงปัจจุบันนี้ก็จะเห็นชัดว่าพี่วิชามีงาน แน่นต่อเนื่องตลอดทั้งปีฮะ
ระบบงานผมก็จะจัดเป็นเป็นทีมเป็น step เป็นระบบของผมไปก็คืออย่างใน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 โรงเพาะกล้าเนี่ยก็คือผมก็จะจัด พนักงานนะฮะหรือคนงานเนี่ยต่างหากชุดหนึ่งก็ทีมผมก็จะมีอยู่ประมาณห้าคนนะครับแล้วก็ส่วน การลอกกล้าเพื่อเอาไปปักดำผมจะเน้นลอกกล้าสดทุกวันก็คือไม่ว่าจะ เอากล้าขึ้นรถไปดำมากดำน้อยหรือขึ้นให้กับ รถ ข้างนอกที่มาสั่งงานกับเราเนี่ยเราก็จะเน้นลอกเช้ามืดตลอดเราจะไม่ลอกกล้าค้างคืนเพื่อจะให้กล้าที่ออกไปดำเนี่ย เป็นกล้าที่สดใหม่ เพราะว่าถ้าเหลือจากการปักดำมาก็จะอยู่ได้หลายวันนะครับก็จะมีทีมลอกกล้าเช้ามืดอีกทีมหนึ่งคือแบ่งหน้าที่กันไป แล้วก็ก็จะมีกำหนดการระเบียบว่าต้องลอกกล้าขึ้นรถบรรทุกให้เรียบร้อยก่อนหกโมงเช้าหลังจากนั้นก็จะเป็นทีมที่ออกไปปักดำกับรถดำนาก็จะอีกทีมหนึ่งก็จะพื้นฐานก็จะอยู่ที่ของผมก็จะอยู่ที่ ห้าถึงหก คนเป็นหลักนะครับเพื่อสลับสับเปลี่ยนเวลาบางคนลาหยุดบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับส่วนเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของค่าแรงต่างๆผมก็จะให้ แตกต่างกันไป ในส่วนเรื่องของทางทางในโรงงานหรือโรงเพาะกล้าเนี่ยผมก็จะให้เป็นวันนะครับถ้ามี overtime ก็ให้เป็นชั่วโมงนะครับส่วนเรื่องของ ฟิล์มที่ที่ที่ลอกกล้าม้วนกล้ายกขึ้นรถนี่ก็จะให้เป็นแผ่น นะครับก็ให้เป็นเหมารวมไปก็อาจจะมาสามคนสี่คนก็แล้วแต่ทีมเขา เรื่องของค่าแรงที่จะไปอยู่กับรถดำนาก็จะเหมาเป็นไร่ คือทั้งทีมรวมทั้งคนขับด้วยอะไรด้วยแล้วส่วนส่วนคนขับนี่ผมก็จะให้เพิ่มพิเศษ ในการรักษาดูแลรถนะครับก็ต่างหากไปเป็นไร่ละอย่างเงี้ยให้เขาเพิ่มอย่างเงี้ยเพื่อจะจะบริหารลักษณะอย่างเงี้ยครับผม
เป็นลูกน้องพี่ปรีชาประมาณ สี่ห้า ปีครับสอนขับรถสอนซ่อมรถคือทุกอย่างเกี่ยวกับรถดำนาครับครบเซตหมดเลยถ้าอย่างออกมาอย่างเงี้ยครับก็ทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำน้ำแข็งการกินการแบบอาหารกลับบ้านมืดเลี้ยงทุกอย่างมีโอทีมี โบนัสทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นแจกของอะไรของกำนันแบบคือพูดง่ายๆครับ โรงงานใหญ่ๆเป็นยังไงที่นี่มีหมดครับคิดง่ายๆดำให้เขาเหมือนดำเป็นนาของเรานาลูกค้าเหมือนของเรา คือแกจะพูดง่ายๆครับก่อนออกจากบ้านทุกวัน บอกคุณเอาข้าวสารมากินคุณเอาคุณเอาข้าวมากินคุณเอากินข้าวหมดแต่ปุ๊บพอคุณดำนาคุณต้องเอาข้าวสารกรอกหม้อนั้นให้เต็มกลับบ้านทุกวัน มันก็หมายความแบบออกมาทำงานเราออกมาดีถ้าทำงานต้องทำให้ดีคือต้องมีงานกลับไปบ้านคือเราจะไม่อดครับ
เขาให้คติในใจไว้เยอะมากเลยทำนาเขาให้เหมือนกับนาตัวเอง นะฮะก็คือเราไปดำนาไปดำนาของลูกค้าเนี่ยเราต้องทำให้ดีทำให้เนี้ยบ เพราะว่าอันนั้นก็คือมันเป็นเราเป็นจุดที่เพิ่งเริ่มต้น ต้องเป็นตัวอย่างของรถดำนาคันต่อๆไปฮะเขาเน้นมาแล้วก็ การเพาะกล้าเขาบอกว่าให้เพาะ ปริมาณน้อยๆก่อนแล้วค่อยขยับปริมาณให้มันเยอะขึ้นเยอะขึ้น ก็โอเคอะครับเขาสอนมาได้ดีมาก
คือวิธีการเช็คของผมก็ไม่มีอะไรมากอย่างที่ผมบอกนะก็พื้นฐานง่ายๆก็คือการจดบันทึกเนี่ยตัวสำคัญเลยครับคือต้องจดบันทึกตั้งแต่วันแรกลูกค้ารายแรกสั่งงานเราวันแรกรับโทรศัพท์นี่เราต้องจดเลยครับ อ่าไปดำที่ไหนชื่ออะไรจำนวนกี่ไร่ข้าวพันธุ์อะไรสั่งเราดำเมื่อไรตรงเนี้ยครับจดไว้ แล้วเราก็มาเช็คในฤดูถัดไปว่า อ่าลูกไร่ลูกนาเราเนี่ยที่ที่มาสั่งเราดำเนี่ยกลับเข้ามาหาเราเนี่ยกี่กี่เปอร์เซ็นต์ ของในจำนวนที่สั่งครั้งที่แล้ว แล้วก็มีลูกค้าใหม่รายใหม่เข้ามากี่เปอร์เซ็นต์ ลองมาพิจารณาในในในบันทึกที่เราบันทึกไว้ถ้าวันนี้เราไม่มีสมุดบันทึกเราก็จะไม่รู้อะไรเลย นะครับเราก็จะต้องมาดูแล้วว่าเอ๊ะทำไมฤดูนี้ลูกค้าเก่า กลับเข้ามาน้อยจังเราก็ต้องหาสาเหตุแล้วเพราะอะไรเราไปทำงานไม่ดีใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับต้องหารายละเอียดหาข้อมูลว่าอ่าหรือความพึงพอใจของลูกแปลง อ่าไม่พึงพอใจเราหรือเปล่า ถึงจะมีแต่ลูกค้าใหม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ต้องมีการจดบันทึกและเช็ครายละเอียดอย่างน้อยสามรอบ ถ้าสามรอบเนี่ยเราลองดูตัวอย่างรอบที่สามเนี่ยถ้าลูกลูกแปลงรายเก่าเราในรอบแรกกับรอบสองรวมกันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมถือว่าเป็นจุดประสบความสำเร็จในการทำรถดำนาในระดับหนึ่งเลยครับถือว่าเป็นพื้นฐานที่ดีมากแต่ถ้ารอบที่สามก็มีแต่ลูกค้าใหม่เข้ามาก็เหมือนกับขาจรเนี่ยเข้ามาแล้วก็ ก็หายไปมันก็จะเป็นการทำให้เราเนี่ยเหน็ดเหนื่อยอยู่ตลอดเวลาต้องต้องหาลูกแปลงใหม่ไปเรื่อยไปเรื่อยอย่างของผมทำเนี่ยทุกวันเนี่ย ตลอดระยะเวลาทำงานมาเนี่ยวันเนี้ยผมมีแต่ว่าจะปฏิเสธงานคือรับไม่ไหวเพราะงานมัน มันค่อนข้างจะเยอะ คือลูกแปลงที่ทำกับเราก็จะขอล็อกคิวต่อยอดต่อยอดไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่ต้องไปหาลูกค้าใหม่ไม่หาไม่ต้องไปหาลูกแปลงใหม่ พอเราดำเสร็จ เราก็ต้องมีข้อมูลนะครับว่าจะต้องเกี่ยวเมื่อไหร่โดยโดยประมาณประมาณเอาประสบการณ์ที่เราดำมาหลายๆไร่หลายๆครั้งเนี่ยเราก็จะพอรู้ว่า ข้าวพันธุ์เนี้ยหลังที่ดำไปแล้วเนี่ยจะเกี่ยวประมาณเมื่อไหร่ แล้วก็บวกลบไว้ประมาณกี่วันทำเทือกทันไหม แล้วก็อย่างเงี้ยเราต้องข้อมูลให้ข้อมูลเขาที่ค่อนข้างแม่นพอสมควรประมาณการให้เขาเขาก็จะล็อกคิวไว้ อย่างของผมนี่ก็จะให้ระบบแบบนี้กับเขาเขาก็จะล็อกคิวล็อกคิวล็อกคิวเพราะนั้นพอถึงในฤดูถัดไปเราก็จะมีงานล่วงหน้ารู้ล่วงหน้าตลอดอย่างน้อยๆ สามถึงสี่ เดือนเราจะมีงานของเราเต็มตลอดตลอดตลอดเราก็จะไม่ต้องมานั่งนั่งเครียดโอ้โหทำอาชีพนี้แล้วไม่ประสบความสำเร็จ ก็ตรงนี้ของผมก็จะจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
ระหว่างใน สามสี่ ปีนี้เราก็มองเขาอยู่ไปเห็นเขาดำที่ของเพื่อนบ้านเขาทำดีเขาทำเรียบร้อย <laughs> พอเขามาดำก็เลยจองเขาเลยเพราะอย่างกันยานี่เขาเต็มแล้วถ้าเราไม่ไม่รีบจองเราก็ไม่ได้เขาละ
ใช้รถดำนาของพี่ของคุณปรีชามาห้าปีแล้วค่ะทำดีค่ะแล้วคนตามรถก็ดีแล้วบริการก็ดีติดใจตรงที่เขารับผิดชอบ ดีมากค่ะคือว่าอย่างคนคนคนตามซ่อมทำไม่เสร็จเนี่ยคือรุ่งเช้าเขาก็ให้ เอาคนงานมาส่งซ่อมให้เรา ค่ะจนเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยอะค่ะเขาถึงทิ้งทิ้งจากเราไป ไปทำคนอื่นต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การดูแลเรื่องรายได้ ผมถือว่า ต้องให้ความสำคัญ เป็นเป็นระดับแรกๆเลยนะครับอย่างของผมจะมีการจัดการดูแลด้วยตัวผมเองก็คือเราจะต้องแยกแยะเงินเนี่ยทั้งหมดสี่จุด ก็สี่กระปุกของเราเนี่ยกระปุกแรกเราได้เงินมาวันนี้เราออกไปทำงานสมมติวันนี้เราไปดำอ่าสิบไร่ เราได้เงินมาหมื่นสองหมื่นสามเนี่ยกระปุกแรกเนี่ยเราต้องคิดเป็นต้นทุนก่อนหักต้นทุนของของเนื้อเนื้องานทั้งหมดที่เราไปดำวันนี้ ว่าจะเป็นค่ากล้าค่าอะไรก็แล้วแต่ส่วนหนึ่งหักไว้นะครับส่วนที่สองก็คือต้องแยกส่วนหนึ่งไว้สำหรับส่งรถส่งค่างวดรถประจำเดือนที่เราเราเราซื้อมานะครับส่วนกระปุกที่สามเนี่ย ก็เป็นเรื่องของของการซ่อมบำรุงนะครับต้องเก็บไว้เลยฮะอันนี้สำคัญมากผมผมแนะไว้เลยนะฮะพยายามเก็บเราคิดของเราเองก็ได้ว่าวันนี้เราควรจะเป็นการซ่อมบำรุงรถเนี่ยคิดเป็นไร่ละกี่บาทก็ว่าไปถึงรถจะยังไม่เสียแต่ก็ควรจะหยอดกระปุกนี้ไว้ตั้งแต่วันแรกที่ออกทำงานส่วนกระปุกสุดท้ายก็คือหักทั้งหมดแล้วมันคือคือกำไร กำไรที่ที่เราควรจะต้องเอาไว้ใช้จ่ายในส่วนตัวในครอบครัวเราแต่แรกก็เริ่มต้นจากการทำรถดำอย่างเดียวอยู่แล้วนะครับก็มีบ้างในช่วงที่ว่าผู้ประกอบการบางรายที่ที่ไม่พร้อมที่จะเพาะกล้าเองก็มาสั่ง ให้ให้ให้ทำกล้าให้นะครับผมผมก็รับทำให้นะครับ ก็ไม่ได้มีขั้นตอนอะไรมากมายครับก็เหมือนกับว่าเราทำงานของเราปกติไปแล้วก็เพิ่มจำนวนกล้าที่ทางทางผู้ประกอบการ มามาสั่งเรา
นอกจากเรื่องการวางแผนการทำงานที่ดีแล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับผู้ที่จะก้าวเป็นเกษตรกรมือหนึ่งรถดำนาก็คือ เรื่องของการใช้รถดำนาให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับ ซึ่งเรื่องนี้เองครับเป็นเรื่องที่คุณปรีชาครับได้คิดได้ทำแล้วก็พร้อมที่จะเปิดเผยความรู้ดีๆครับให้แก่เกษตรกรที่อยากจะเป็นมือหนึ่งทุกท่านแล้วครับ
เรื่องการดูแลรักษารถนี่คือหนึ่งก็ต้องดูแลเรื่องของคู่มือการใช้รถที่ติดมากับรถวิธีการใช้รถการปรับแต่งรถ อะไรต่างๆพวกนี้ครับแล้วก็สอบถามกับทางฝ่ายของช่างเทคนิคทางบริษัทนะครับแล้วก็มาพยายามดูแลตามระยะเวลาที่ที่ที่ทางบริษัทกำหนดมาว่าถึงเวลาชั่วโมงจะต้องทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างถ้าอันไหนที่เป็นเทคนิคค่อนข้างจะสลับซับซ้อนมาก เกินขีดจำกัดของเราที่เราเรียนรู้ด้วยตัวเองได้เราก็แจ้งทางทางศูนย์ นะครับทางศูนย์ก็จะมาดูแลเรา จริงๆรถเนี่ยผมบอกเลยเลยว่าเราจะควรจะดูแลเขาทุกวันนะครับอย่างพื้นฐานเลยแรกๆเลยเนี่ยก่อนที่จะลงทำงานนะฮะควรจะมีการหล่อลื่นตรงจุดที่จะต้องหล่อลื่นอันนี้มีความจำเป็นมากไม่ว่าจะเป็นจุดอาจจะระบีแรงต่างรอยต่อต่างๆลูกเตะ ของตัวดึงสายพานลำเลียงอะไรต่างๆพวกนี้ฮะก็ควรจะบีบน้ำมันอาจจะระบีในส่วนต่างๆทุกวันอันนี้ขาดไม่ได้เลย แต่หลังจากที่ลงงานไปแล้วเนี่ยทุกวันที่กลับมา พยายามล้างล้างรถทุกวันอย่าลืมนะครับว่ารถที่ลงโคลนมาแล้วเนี่ย ในแปลงนาแต่ละแปลงเนี่ยบางครั้งมีดินทรายมีอะไรติดมาการเสียดสีมันค่อนข้างจะเยอะมากแล้วถ้าตอนเช้าเราไม่ล้างรถแล้วเราไปหยอดน้ำมันเราไปใช้สารหล่อลื่นหยอดจระบีอะไรต่างๆมันก็ไม่ถึงเนื้อเนื้อของโลหะถ้ารถใช้งานไปนานๆนะชิ้นส่วนตรงไหนที่มันฉีกมันแตกหัก มันร้าวจากรอยเชื่อมอะไรต่างๆเราก็จะมองไม่เห็นมีความจำเป็นมากครับหลังจากที่ใช้งานแล้วควรจะทำความสะอาดรถดำนาเนี่ยมันเป็นเครื่องจักรที่จะต้องซ่อมบำรุงแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ทันท่วงทีนะครับคือคือเราจะรอให้ทางฝ่ายช่างมาดูแลให้เราเหมือนรถ tractor ที่จะเอาไปที่ร้านแล้วให้ร้านมาซ่อมแล้วมีรถสำให้สำรองให้เราเนี่ยคงจะลำบากนิดนึงเพราะนั้นเราต้องพยายามหัดแก้ไขด้วยตัวเองถ้าเรา ดูแลไปตามขั้นตอนของการทำงานของของของตัวรถเนี่ยก็จะอยู่กับเรานานก็ก็ก็ถือว่าคุ้มคุ้มทุนกับการลงทุน
สอนขับรถสอนซ่อมรถคือทุกอย่างเกี่ยวกับรถดำนาครับครบเซตหมดเลยซ่อมได้ครับแต่เฉพาะเครื่องที่ว่าเป็นเกี่ยวกับเครื่องที่อยู่ข้างในพวกนี้ก็ว่าไปอีกเรื่องครับแต่ถ้าหากเป็นช่วงพวกข้างนอกพวกนี้คือทุกอย่างได้หมด
ผมแนะนำเลยครับว่า เราอย่าไปเสียดายตังค์ ในการซ่อมบำรุงการเสื่อมสภาพของรถมันเป็นเรื่องปกติ มันต้องมีขั้นตอนในการซ่อมบำรุงตามตามขั้นตอนตามเวลาของเขาอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ย ถ้าปล่อยให้เสียตัวนึงแล้วค่อยวิ่งไปซื้อที่ร้านตัวนึงผมถามว่าถ้าร้านเขาปิด เราจะทำยังไงเราต้องดักทางไว้ว่าตัวไหนที่จะต้อง ซ่อมบำรุงบ่อยก็ควรจะซื้อมาเก็บติดบ้านไว้ตลอดเวลาอย่างของผมเนี่ยจะมีสแปร์ไว้ตลอดเวลาคือคือเราต้องอย่าไปเสียดายว่าเอ้ยซื้อมาเก็บไว้ยังไม่ได้ใช้เงินก็จมอยู่ตรงนั้นไม่ได้ครับถ้าวันนี้เราไปดำกลับมามืดค่ำรถมันเสียแต่เราสามารถหยิบอะไรในบ้านเราใส่ได้เลยพอมันขาดเราก็ไปสั่งที่ร้านไว้ถึงเวลาเราก็ไปเอามาเก็บไว้ ตรงเนี้ยเป็นหัวใจหลักของรถดำนาเลยครับ
คุณปรีชาได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วนะครับว่าการจะประสบความสำเร็จในธุรกิจรถดำนาเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับแต่คุณต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจและรักในอาชีพนี้จริงๆครับสุดท้ายนี้ครับเรามีมุมมองดีๆเกี่ยวกับธุรกิจรถดำนาจากคุณปรีชานางแสนเกษตรกรมือหนึ่งรถดำนามาฝากกันครับถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคุณปรีชากันได้เลยครับ
วันนี้ ตราบใดถ้าในบริเวณบ้านเราเนี่ยหรือที่ชุมชนที่เราอยู่เนี่ยเกษตรกรยังทำนาขายข้าวผมบอกได้เลยว่าเหมือนช่างตัดผมเนี่ยตัดไปแล้วก็ ยาวขึ้นมาใหม่ก็ตัดจนกว่าช่างจะล้มหายตายจากกันไปข้างหนึ่งเพราะฉะนั้น ชาวนาไทยก็เหมือนกันครับผมถือว่าวันนี้ถ้าท่านจะทำอาชีพนี้เนี่ยท่านคิดไปเลยว่า ถ้าชาวนายังทำนาอยู่ ท่านไม่มีท่านไม่ต้องกลัวแล้วครับที่ว่าทำอาชีพนี้จะไม่ประสบความสำเร็จขอให้ท่านทำด้วยใจรักจริงๆ พร้อมที่จะทุ่มเทกับงานอาชีพนี้โดยโดยแท้จริงอย่าไปมองเรื่องของผลประโยชน์ที่ตอบแทนมากจนเกินไปไม่จำเป็นจะต้องไปโอ้โหอยากได้ได้กำไรมากๆต่อไร่ต่อแปลงขอให้ชาวนาเขาอยู่ได้ เขามีกำไรอยู่ได้ งานเรามีเข้ามาไม่ขาดสายทำงานได้ทั้งปี กับการที่อยากได้กำไรเยอะๆแล้วมีงานเป็นช่วงๆผมว่าอันเนี้ยไม่ค่อยประสบความสำเร็จ แต่ถ้ามีงานเข้ามาตลอดเวลาแต่กำไรอาจจะไม่ได้มากมายอย่างที่เราไปตั้งความหวังไว้ผมถือว่าอยู่ได้
มาถึงตอนนี้ครับเชื่อว่าหลายคนคงอยากจะเป็นเกษตรกรรถดำนากันแล้วใช่ไหมครับแต่อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับเพราะว่าอย่างที่คุณปรีชาว่าไว้ครับว่าไม่ว่าจะทำอะไรเราควรจะวางแผนและศึกษาให้ดีซะก่อนครับจากนั้นก็ลงมือทำอย่างตั้งใจครับเชื่อว่าทุกคนครับจะสามารถเป็นเกษตรกรมือหนึ่งรถดำนาได้อย่างแน่นอนครับ
เห็นไหมครับ การเป็นเกษตรกรมือหนึ่งรถดำนาคูโบต้าไม่ได้ยากอย่างที่คิด ผมทำได้ คุณก็ทำได้